สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวมาดูตลาดน้อยนะคะ หน้าบ้านปู่ผ่องย่าภา ก็มีกล่องข้าวด้วยนะคะ กล่องข้าว ก็มีกล่องข้าวด้วยนะคะ ฝีมือย่าภาล้วนๆนะคะ กล่องข้าวน้อย วันนี้ป้าอรก็ทำเมนูเพิ่มนะคะ ไก่ย่างพ่อแม่พี่น้องไก่ย่าง ไม้ละ10 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง10 บาท10 บาทนะคะ ไก่ย่าง นี่ค่ะ ไม้ละ10 บาท ไม้ใหญ่ๆนะคะ ย่างร้อนๆนะคะ ก็ได้ขายไปแล้ว5 ไม้นะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เปิดวันแรกนะคะ ย่างไก่ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ละ10 บาท กำลังย่างอยู่ อันนี้ตูดนะคะ ตูดไก่ ป้าอรลองทำดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ลองไม่รู้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีแหนมด้วยนะคะ แหนมนี่ค่ะ แหนมหมูพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แหนมเนื้อนะคะ ห่อละ10 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ทอดกล้วยก็ขายไปหมด1 ถาดแล้วนะคะ1 ถาดแล้ว ป้าอรก็ยังไม่ได้ทอดอีกนะคะ ก็คงจะเป็นช่วงเช้าๆนะคะ ทอดกล้วย ช่วงบ่ายมาก็จะปิ้งไก่นะคะ ย่างไก่ขาย เป็นโครงไก่นะคะพ่อแม่พี่น้องโครงไก่ วันนี้วันแรกนะคะ ก็สีสันอาจจะไม่สวยนะคะ <laughs> เพราะว่าย่างไฟแรงนะคะ ไม้ปิ้งก็ออกจะดำๆ แต่ก็พอกินได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง สูตรไก่ย่างนะคะ เป็นป้าอรนะคะ หมักเองกับมือ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ไฟอ่อนแล้ว บรรยากาศนะคะ ยามแลง ก็ได้ขายไปแล้ว5 ไม้นะคะ5 ไม้ วันนี้ลูกชิ้นก็ไม่ได้ย่าง ก็มีกล้วยด้วยนะคะ ขายกล้วยด้วย อันนี้ก็เป็นหนังเค็มนะคะ หนังเค็ม มัดละ20 บาท 3 มัด50นะคะพ่อแม่พี่น้อง สามมัด 50 อยากขายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขายจนเพิ่นซื้อเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็กล้วยบ่มใส่นะคะ บ่มใส่กระสอบ ก็รู้สึกว่าจะเป็นดำๆ นะคะ กล้วยกำลังห่ามนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย กำลังห่ามๆ เขาเอามาให้ป้าอรเมื่อวานเนี่ย เพื่อนนำมาขายให้นะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ซื้อไว้นะคะ ก็นี่นะคะ หวีนี้ก็เขาก็ขายให้ป้าอรเป็นยกเป็นเครือเนาะ กล้วยห่าม จะสุกก็ไม่สุกพอดี อันนี้หวีละ 25 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็เหลืออยู่หวีเดียวนะคะ เมื่อเช้านี้เอามาวางสี่หวี ก็ได้ขายไปสามหวีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็เหลืออยู่หวีหนึ่งนะคะ 20 บาท โอ้ย ไม่ใช่ 25 บาทเนาะ พูดผิดนะคะ ขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าอรขายหวีละ 25 นะคะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี 14 ลูกนะคะ 25 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูไก่ย่างก่อน เนี่ย อันนี้ฝีมือย่างของย่าพานะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ FC เห็นๆ นะคะ เนี่ยป้าอรเพิ่งมาย่างเนี่ย ได้สองไม้นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไฟก็เริ่มอ่อนแล้ว เดี๋ยวสุกสองไม้นี่ก็จะเติมไฟอีกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะย่างไปเรื่อยๆ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เผื่อคนเขาอยากกินร้อนๆ เนาะ นี่นะคะ ไก่ที่ป้าอรหมักนะคะ แล้วก็เสียบไม้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว ป้าอรนะคะ เป็นคนหนีบไม้ นี่ก็ถาดกล้วยทอดก็เหลือแต่ถาดแล้ว ก็ขายหมดแล้ว นี่ค่ะ ไม้ละ 10 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นโครงไก่ 10 บาท 10 บาทนะคะ ทุกไม้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอรไปย่างไก่ให้มันแล้วก่อนเด้อ กะสิทยอยย่างไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เนี่ยค่ะ ครั้งแรก เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างแล้วนะคะ ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คำไหนที่ป้าอรพูดผิดก็กราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง